เป็นไงครับ นี่ แหลมจัดแหลมจัด เบสมา สวัสดีครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะประกอบบลูทูธเล่นกันแบบแก้เซ็งนะครับกันสมองง่อย <laughs> เดี๋ยวจะเป็นง่อยเอา หรือว่าสมองอาจจะฝ่อถ้าเราไม่คิดอะไรบ้างครับ ก็คือวันนี้เราก็เลยมานำเสนอกับแอมป์จิ๋วที่ผมชอบมากครับตัวหนึ่ง ก็คือตัวนี้ครับ ZK 502 MT นี่เห็นไหมมันก็มีบอกเลยสเปคของมันมันบอกเขียนอยู่ที่100 วัตต์เลยนะแต่จริงๆไม่ถึงครับผมบอกให้ ไม่ถึงหรอกครับถ้าถึงมันจะพังกันซะก่อน มันจะอยู่แค่ประมาณ80 วัตต์ครับตัวนี้80 วัตต์ก็คือเอาจริงๆนะตามสเปคจริงๆอ่ะ มันจะอยู่ที่ channel ด้านซ้าย40 วัตต์ขวาอีก40 วัตต์ก็คือเป็น80 วัตต์ส่วนไอ้ที่มันเขียนว่า100 วัตต์มันคือการโฆษณาครับ งานจริงมันอาจจะไม่ได้ครับมันอาจจะไหม้ซะก่อนมันจะพังซะก่อน ก่อนที่มันจะถึง100 วัตต์ แต่วันนี้ผมจะมานำเสนอ วิธีการต่อแล้วก็ทดสอบเสียงให้ฟังกันนะครับ ตัวเนี้ยเมื่อก่อนนะราคามันช่วงมันมาแรกๆอ่ะยุคแรกๆที่หลายๆคนเล่นลำโพงบลูทูธกันนะมันอยู่ที่300กว่าบาทเลยนะตัวเนี้ยแอมตัวเนี้ยครับ300กว่าบาทแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันถูกมากครับปัจจุบันมันถูกมากเหลือเพียงแค่100กว่าบาทเอง100กว่าบาทแล้วแต่ร้านนะ ยิ่งถ้าเราไม่เอาแผ่นเพจอะแผ่นเพจก็คือแผ่นที่มันเป็นเนี่ยเขาเรียกแผ่นเพจ ถ้าเราไม่เอาราคามันจะถูกลงอีกครับ นี่เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูว่ามันมีอะไรกันบ้าง อันนี้ประกอบเพื่อความสวยงามครับ นี่ วงจรมันคือข้อดีของมันก็คือเนี่ย มีชิป IC Bluetooth ใช่ไหมตัวนี้คือ IC Bluetooth ครับแล้วมันก็จะมี IC Op Amp อีก2ตัวครับตัวหนึ่งจะเอาไว้ปรับเบส อย่างที่มันบอกที่แผ่นเพจนี่ครับ ก็คือตัวหนึ่งก็จะเอาไว้ปรับเบสตัวที่2ก็เอาไว้ปรับ treble treble ก็เสียงแหลมเบสก็เสียงตุบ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 มาแหละ ซึ่งมันแยกอิสระกัน ส่วนตัวเนี้ยจะเป็น volume ครับปรับความดังแล้วก็ข้อดีของมันคือมันมีสวิตช์ปิดเปิดด้วยเนี่ย มันสามารถปิดตรงนี้ได้นะเนี่ยแต่ว่ามันปิดนี่มันก็แค่ off ระบบเฉยๆนะมันไม่ได้ปิดถึงสัญญาณบลูทูธครับ เนี่ยตัวนี้ครับแล้วก็ มีหูฟังด้วยไม่ใช่หูฟังดิ Audio in ครับ AUX มี AUX เข้าแล้วก็อะแดปเตอร์เสียบได้เลยครับ ตัวงานของมันก็คือแผ่นเนี่ย เล็กมาก เล็กนิดเดียวเองนะเหมาะสำหรับเอาไปทำงาน DIY มี heatsink อยู่1ตัว หลายคนก็มีการเอาไปโมคาปาครับโมคาปาสักตัวหนึ่งให้มันดูเท่ๆหล่อๆครับ ส่วนใต้นี้แกะให้ดูด้วยแล้วกันจะมี IC Power Amp อยู่ ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นเบอร์ CS84 อะไรสักอย่าง <laughs> ก็จำไม่ผิดเหมือนกัน IC ตัวนี้ครับพังง่ายครับ ผมบอกให้พังง่ายมากเลย ถ้าคุณเอาไปใช้งานผมแนะนำอย่าให้ไฟเกิน 20 โวลต์ครับ ถึงมันจะบอกข้างหลังแผ่นว่า เราสามารถใช้ไฟเลี้ยง9ถึง24 โวลต์แต่ว่าผมแนะนำว่า ให้ใช้ไฟแค่ 20 โวลต์ก็พอ แต่ถ้าเราสังเกตดูนะครับเช่น voltage เนี่ยมันบอก9ถึง24 โวลต์ใช่ไหม และลำโพงตรงนี้ มาบอกว่า4ถึง8โอห์มแล้วก็15ถึง100 วัตต์เห็นไหม เลข9ตัวหน้าก็คือถ้าคุณใช้9โวลต์ก็เหมาะสมกับลำโพง4โอห์มไงนึกออกยัง ถ้า9โวลต์ลำโพงก็4โอห์มก็จะได้ประมาณ15 วัตต์ ใช่ไหมแต่ถ้าคุณใช้24โวลต์เนี่ย ลำโพงคุณก็ต้องเป็น8โอห์ม นึกออกยัง ถ้าใช้ไฟ24โวลต์ลำโพงก็ต้องเป็น8โอห์มนะ ถึงจะได้ประมาณ100วัตต์นี่นะแต่ถ้าคุณใช้24โวลต์แล้วไปใช้ลำโพง4โอห์มครับ พังนะครับผมบอกให้ พังจริงๆนะ ไม่แนะนำให้ใช้ครับตัวนี้เปราะบางมากโอเคเรามาลองเสียงกันดีกว่า4 นาทีแล้วยังไม่ได้ลองเสียงเลย อุปกรณ์ที่ลองเสียงก็คือนี่ แบตเตอรี่12โวลต์ครับ นี่3ก้อน12โวลต์ลำโพง2ตัวเป็นลำโพงอันนี้เป็นของดีนะครับ Harman Kardon เป็นลำโพงอะไรก็ไม่รู้ น่าจะตัดมาจาก soundbar เบสไม่ค่อยมีแล้วครับมีแต่เสียงใสๆถ้าดูสายลำโพงอะไรของผมเนี่ย เดี๋ยวต่อกันก่อนนะ โอเคครับต่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงกันดูดีกว่าว่าเสียงจะเป็นประมาณไหน เสียวเข้าไปเลยแตรบ เปิดสวิตช์ แตรบ มันจะมีเสียงอยู่ตึดึงอ๋อยังไม่ได้เปิดตัวนี้เปิดตัวนี้อีกแตรบนี่ มีเสียงตึดึงแล้วจากนั้นเดี๋ยวเราทดสอบเสียงบลูทูธครับ คลิปนี้สั้นๆครับ เหมาะสำหรับมือใหม่จริงๆนะเพราะว่า มันไม่แพงไง แต่สำหรับมือโปรพวกคุณอยากเล่นของแพงก็ตามแล้วแต่พวกคุณรักกัน แต่ว่านี้เรามา เล่นของไม่แพงกันเนาะ โอเคมาฟังเสียงกันครับว่าจะเป็นประมาณไหนนี่ ประมาณนี้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์อีกแน่นอนครับ <laughs> ก็ทดสอบกันคร่าวๆพอครับเนาะ นี่ ผมว่าเอาเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์มา test กันเลยดีกว่า เอาเพลงที่มันไม่มีลิขสิทธิ์นะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์จะได้ไม่เสียเวลาเอา test sound เลย test sound หาเพลงที่ ไม่มีลิขสิทธิ์แล้วกันเช่น ของ อะไรวะ วงชาตรีครับน่าจะไม่โดนนะเพลงนี้ นี่ครับ วงชาตรี นี่นะ ฟังกันดีๆนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง โอเคครับเอากล่องมาตั้งให้มันสูงระดับเดียวกับโทรศัพท์ที่ผมใช้อัดเสียง มาฟังเสียงกัน นี่เป็นไง เป็นไงครับนี่ แหลมจัดแหลมจัด เบนมา ไฟแค่12 โวลต์เองนะ แต่ข้างบ้านจะด่าอีกว่าผมที่ชอบมาอัดคลิปอะไรเที่ยงคืนกว่าๆเห็นไหม เสียงก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ผมบอกให้เสียงดีนะครับตัวนี้ ใสกิ๊กเสียงแหลมนะ โอเคนะน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับ เสียงดีครับตัวนี้ผมแนะนำครับ ที่คุณอาจจะฟังเสียงไม่ค่อยดีเพราะว่าตู้มันเล็กเพราะมันไม่มีเบสไง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีสั้นๆแค่นี้นะครับ ไปแล้วครับสวัสดี